ไม่วางแก้วก่อนนะปู่ วางแก้วก่อนไหม
เอาเอาไปเร็ว
<laughs> จับลูกไม่อยู่
เยี่ยม
ฮะ ทำไม ทำไม
จะแย่งยังไงวะวงใหญ่
<laughs>
สามสิบ สามสิบ
เอ้าเอ้าเอ้าพี่แชมป์พี่แชมป์จะได้ไหมเอ้า เอ้ย เอ้ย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 เกือบ ได้ไหมเมื่อกี้ โดนเหรอ เอ้ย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  เอ้ยเอ้ยมาด้านหลังเร็ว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  เอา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  ว้าวพี่แชมป์ ยังไม่หายเหนื่อยเลย หกโมงจะทุ่มหนึ่งแล้วเนี่ย ไม่ไปอาบน้ำเหรอลูก เอาได้ไหมพี่แชมป์เอาพี่แชมป์พี่แชมป์พี่แชมป์ เฮ้ย เอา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  เอาปูแล้วปูแล้วปูแล้วเสร็จพี่แชมป์เสร็จพี่แชมป์เสร็จพี่แชมป์ โดนโดน <laughs> อ้า พี่แชมป์ล้มเฉย เอาเร็ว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  เอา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  เอาปูปูปู นั่นแม่สกัด โอ้สงสารพี่แชมป์อ่ะ โอ้สงสารพี่แชมป์น่ะ ปูแล้ว โดนจ้าเอาครับต้องไล่แล้วครับเอาเอา เอา
อุบัติเหตุ
เอาเร็ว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  วิ่งไม่สู้ปูอ่ะ เฮ้ยไกล ไกลบีบบีบบีบวงเข้ามาอีกบีบวงเข้ามาอีกนิดนึงลูก
เออ
อ้าเรียบร้อย ใครอ่ะ เอานะอ้าเรียบร้อย โอ้ อะไรอ่ะเพิ่งได้ไปพัก เพิ่งได้ไปพักต้องมาไล่อีกแล้วครับผม ว้า